Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love.
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้กันนะครับ ตัว Ranger Sport นะครับ ราคาของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของแพ็กเกจเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาในตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นสีพิเศษนะครับ สีส้มพิเศษคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าสปอร์ตคันนี้นะครับ เรามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับมีเทคโนโลยีนะครับหรือมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับ เราได้มีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ เป็นแบบสีดำล้วนเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้านบนด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องรังผึ้งนะครับ ก็เพื่อที่ว่าลมเข้าที่ด้านหน้าได้ดี แล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้ของเรานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ให้แล้วนะครับ มาพร้อมกับเส้น Daytime ตัวนี้นะครับ ไฟก็จะได้ในเรื่องของความส่องสว่างที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวด้านบนนะครับ เราก็มีในส่วนของครอบไฟหน้าเพิ่มเข้ามาให้นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกของเราก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ ซึ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาเราเข้าใกล้กับวัตถุหรือใกล้กับรถคันด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านด้านล่างตัวนี้นะครับ เราก็มีห่วงลากจูงมาให้แล้วนะครับ ทั้งสองจุดด้วยกันนะครับ จุดต่อมานะครับ ตัวด้านข้างนะครับ คิ้วล้อนะครับ ตัวนี้คิ้วล้อเดิมๆขนาด สาม นิ้วนะครับ เป็นแบบสีดำนะครับ ติดมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กของคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของยางของ Goodyear นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคยางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคยาง สองห้าห้า นะครับ ทับ หกห้า แล้วก็ อาร์ สิบแปด นะครับ จุดต่อมานะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ สำหรับกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีกาไฟนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างของเราสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้า แล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ หรือกดล็อกรถ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้นะครับ เราสามารถตั้งค่าที่หน้าจอกลางของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับลายสติกเกอร์นะครับเราได้ติดสติกเกอร์นะครับเป็นลายสาดโคลนมาพร้อมกับฟอนต์คำว่า Ranger นะครับแล้วก็ด้านล่างของเราก็จะเป็นบันบันไดนะครับก้าวขึ้นรถนะครับเป็นแบบดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับเบ้ามือจับของเรานะครับเป็นสีกาไฟนะครับด้านในก็จะมีตัวผิวสัมผัสนะครับเพื่อที่ทำให้เราเปิดแล้วก็กระชับมากขึ้นด้วย Ford เราใส่ใจทุกๆเรื่องเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมี Smart Keyless นะครับสามารถล็อกรถคลายล็อกรถที่เบ้ามือได้เลยนะครับแค่เพียงล้วงมือออกไปนะครับรถก็จะคลายล็อกรถกดตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกรถให้นะครับด้านบนนะครับเราก็มีติดในส่วนของคิ้วกันสาดทั้ง สี่ จุดด้วยกัน แล้วก็ฟิล์มนะครับตัวนี้เราได้ติดฟิล์มรอบคันนะครับฟิล์มของเราติดเป็นฟิล์มพิเศษเลยนะครับเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับแบบ สี่ ประตูนะครับพื้นที่นะครับการนั่งนะครับกว้างขวางมากๆเลยนะครับสะดวกสบายด้วยนะครับภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับของเราก็จะมีแอร์ในส่วนของแอร์ตอนหลังให้นะครับแล้วก็จะมีช่องโวลต์ไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะครับสำหรับเอาไว้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่ตอนหน้ากันนะครับตัวนี้นะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านข้างแผงด้านข้างของเรานะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นบุด้วยหนังนะครับมาพร้อมกับเบ้ามือจับนะครับมือเปิดประตูรถแบบดีไซน์ใหม่นะครับปุ่มการใช้งานต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับก็จะเป็นออโต้ฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่ม push start นะครับตัวนี้ของเรานะครับไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับเป็นปุ่ม push start ใช้เพียงแค่ปลายนิ้วก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้หน้าจอของเราก็เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับหน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับพร้อมกับบอกเทคโนโลยีต่างๆการใช้งานต่างๆให้ปุ่มการใช้งานนะครับที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเราเป็นแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับการใช้งานรับสายวางสายที่พวงมาลัยปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับแต่รถนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วด้วยกันนะครับตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็รองรับ Ford Pass สามารถสตาร์ทรถจากไม่ว่าเราอยู่ส่วนไหนของประเทศก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับและตัวเกียร์ของเรานะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหกเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบใหม่นะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายด้วยมาพร้อมกับช่องรองรับนะครับ ยู เอส บี ทั้ง Type A Type C นะครับลูกค้าใช้ ใช้แบบไหนก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์แบ็กเราก็มีมาให้ด้วยนะครับเบาะเราก็สามารถปรับตำแหน่งได้นะครับหกจุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนท้ายกันนะครับท้ายตัวท้ายรถนะครับด้านท้ายไฟท้ายของเราเป็นแบบ แอล อี ดี ให้แล้วก็จะได้ในเรื่องของความส่องสว่างที่มากขึ้นรถตามหลังมาก็จะเห็นรถของเราชัดเจนนะครับแล้วก็เส้นของไฟท้ายนะครับก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับก็เป็นลวดลายแบบ ดี เอ็น เอ ของทาง Ford เรานะครับมาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกันชนท้ายของเรานะครับก็จะมีเบ้าเหยียบมาให้ด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวฝาปิดท้ายของเรานะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของไฟนะครับส่องสว่างดวงที่สามให้นะครับ เบ้ามือจับเปิดฝาท้ายแบบดีไซน์ใหม่นะครับ ปรับตำแหน่งขึ้นมาอยู่ในด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโลโก้มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีติดสติกเกอร์นะครับเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อะคริลิกติดคำว่าสปอร์ตนะครับเดิมๆจากโรงงานให้นะครับ ตัวนี้นะครับคำว่า Ranger ปกติก็จะไม่ได้เป็นสีดำนะครับ เราได้ติดสติกเกอร์เข้าไปนะครับ เพื่อทำให้ตัวท้ายรถเรามีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็อ่ะตัวนี้นะครับอ่ะ ฝาท้ายของเราตัวนี้เป็นแบบผ่อนแรงให้แล้ว เปิดใช้งานได้ง่ายมากๆเลยเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ คุณผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้สบายนะครับ คุณผู้ชายก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยเพราะเปิดการใช้งานง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไม้บรรทัดนะครับ เพื่อรองรับนะครับเผื่อลูกค้าต้องการใช้งานนะครับต่างๆ ก็พร้อมได้เลย ตัวนี้ก็จะมีตัวที่วางแก้วให้นะครับ เผื่อว่าเราขึ้นไปนั่งใช้งานนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ไซต์งานต่างๆนะครับ ก็สามารถวางของวางแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่ะจุดต่อมานะครับตัวนี้นะครับก็จะมีบันไดด้านข้างนะครับเผื่อฝาท้ายของเรานะครับเรามีวางของอยู่เราปีนไปหยิบของภายในตัวรถไม่ได้เราก็สามารถก้าวขึ้นนะครับตัวนี้แล้วก็หยิบของจากภายในตัวรถให้นะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายด้วยนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับที่เหนือจากตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับแต่ก็จะเป็นตัวรองจากตัว Wildtrak นะครับราคาของตัวรถนะครับก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าตัวสปอร์ตของเรามีให้เลือกตั้งแต่เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้และก็มีแบบ สี่คูณสี่ ให้ลูกค้าเลือกด้วยนะครับถ้าลูกค้าอยากได้การใช้งานรถ Ford แบบไหนนะครับประเภทไหนนะครับทักเข้ามาหาอันได้เลยอันจะแนะนำนะครับการออกรถให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับโดยเรามีทีมนะครับผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ช่างตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับการตกแต่งของเราตกแต่งจากในศูนย์นะครับรับประกันชิ้นงานทุกๆชิ้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับว่าอันจะรีวิวรถ Ford รุ่นไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Oh, let me up.